อามาเนะนี่นะ นานเท่าไหร่แล้วนะที่ไม่ได้เจอเนี่ย10 20เพิ่งเจอกันที่ดาดฟ้าไปนี่นะ ทำไมต้องทำแบบนี้ด้วย สึกะสะ ฮะ ก็ฉันชอบมันนี่ หน้าตาของคนที่หมดความอดทนนะ ตอนนั้นเองก็ดีมากเลยล่ะ ตอนที่อามาเนะฆ่าฉันนะ เยี่ยมไปเลยใบหน้าแบบนั้นน่ะ ฉันชอบนายนะอามาเนะ ไว้มาเล่นด้วยกันอีกนะเหมือนกับเมื่อก่อนไง <laughs> นะ